เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torrysnip และเราอยู่กันใน map CDT Car Dealership Tycoon ยูฮูเราจะมาซื้อรถ Limited กันนะครับทุกคน ซึ่งก็คือคันนี้เลยฮะ Bugatti 300 บวก เป็นรถคลาส 3 นะครับ ความเร็ว top speed สูงสุดถึง 484 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เครื่องเดิมนะครับทุกคน Handling โคตรดีครับ เต็ม 10 กันเลยทีเดียวฮะ Drivetrain เป็น All Wheel Drive นะครับ Reward 74 และ per mile 3,243 ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับทุกคนอยู่ใน garage นะฮะ และนี่ก็คือมูลค่าของเขาครับ 30 ล้านตึงๆฮะ มากด drive กันเลยครับผม และนี่ก็คือ Bugatti 300 พัดมากันในธีมคาร์บอนสีดำตัดกับสีเหลืองครับ และก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์อัตโนมัติด้วยนะครับทุกคนเวลาเราสตาร์ทเนี่ย เจ้าตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมา และที่เจ้ารถคันนี้มันสวยอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนั่นก็คือมันมองเห็น detail interior ภายในนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวซูมเข้าไปดูกันนะฮะ และนี่ก็คือภายในนะครับทุกคนเป็นคาร์บอนเนาะมากันในธีมดำส้ม และก็มีสีขาวที่ปุ่มกดนิดหน่อยครับ สวยดีนะฮะท่อก็เป็น4รูนะครับ เป็นแนวตั้งด้วย เหมือนเป็นครีบลู่ลมมาในตัวนะ ด้านหน้าก็ดุดันสุดๆ เป็นไฟเป็นเม็ดๆนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ของ Bugatti เขาเนาะ สวยครับทุกคน คันนี้ชอบมาก เอาละครับทุกคน เดี๋ยวผมจะ drift ในเมืองให้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ 3 2 1 ไปดูกันเลย และนั่นก็คือชุดใหญ่ไฟกระพริบของเจ้า Bugatti 300 บวก เอาละครับ และในตอนนี้เราก็อยู่กันใน Custom Factory แต่งซิ่งกันแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาแต่งเครื่องยนต์ของเขากันเลยนะครับ เครื่องเดิมเป็น Sport Upgrade นะ เราก็จะใช้เป็น Race Upgrade ครับ เพิ่มความแรงมา 16 Mile per hour ครับ แล้วก็ Acceleration อีก 5% ที่ราคา 3,895,000 ครับทุกคน แพงจัดก็ซื้อมาเลยนะ Install มาเรียบร้อยครับ ต่อกันที่ยางก็เป็น Race Tire นะฮะ 34,000 เท่านี้เครื่องยนต์ของเจ้า Bugatti 300 บวกก็แรงสุดๆกันเลยทีเดียวครับทุกคน Top Speed 510 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มากันต่อที่ดินสอประแจนะฮะ ก็เปลี่ยนล้อสปริงและสปอยเลอร์ได้นะครับ แต่สปอยเลอร์ผมจะใช้เป็น original นะฮะ เพราะว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติที่เท่จัด สปริงก็ใช้เป็น Extra Low ครับทุกคน 26,000 และนี่ก็คือ fitment ในตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะ ก็มาเลือกล้อซิ่งใส่กันหน่อยละกันครับผม มาดูเป็นล้อ D003 แล้วกันนะฮะ เป็นลายดาวบางๆเนาะ ก็ใส่มาแล้วล่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีล้อให้มันเป็นสีขาวๆหน่อยนะครับ เราจะได้เห็นชัดๆ และนี่ก็คือล้อขาวล้อแต่งของเรา ก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับล้อ original ให้ดูนะครับ ใส่มานะฮะ และนี่ก็คือ original ซึ่งผมว่า original มันก็สวยแล้วนะเนี่ย คือมันจะเป็นล้อที่ไม่มีให้เราซื้อแต่งเนาะ เป็นล้อของเจ้ารถคันนี้นะครับ เพราะงั้นมันคือเอกลักษณ์ของเขาเลยอะโอเคครับทุกคนเรื่องล้อพักไว้ก่อนมาสี body กันก่อนนะครับ ก็ body เปลี่ยนได้ส่วนเดียวนะฮะ ผมก็น่าจะลองดูเป็นสีน้ำเงินโทนนี้ละกัน 5,400ตาดาน และนี่ก็คือสี body น้ำเงินครับทุกคน ก็คือมันเปลี่ยนได้แต่ตรงที่เป็นลายนะฮะ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนตรงคาร์บอนสีดำได้เนาะ ก็โอเคครับทุกคน มันก็ดุดันดีนะ ต่อกันที่สี interior นะครับ มันเปลี่ยนได้ 2 ส่วนก็จริงนะทุกคน แต่มันเปลี่ยนได้แค่สีเบาะนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเป็นสีแดงเข้มๆแบบนี้เลยฮะ และส่วนที่2เราก็เอาเป็นสีน้ำเงินนะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะ เป็นแดงน้ำเงินเล็กๆนะครับ ก็ดูโหดดีนะเนี่ย ก็โอเคนะทุกคน เปลี่ยนได้ประมาณนี้นะ interior นะดุดันอยู่ มากันที่สีล้อนะฮะ ผมน่าจะเอาเป็นส้มอะครับทุกคน นี่ 2007 แล้วก็ขอดูหน่อยครับโอ้ย เป็นยังไงครับ เป็นดำส้มน้ำเงินแดงขาวนะฮะ ผมว่ามันก็ดู racing ดี แล้วก็เปลี่ยนสีปั๊มกันหน่อยให้ดูโดดเด่น ก็เอาเป็นสีแดงเข้มๆแล้วกันครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย ก็ดูดีแหละ มาลองดูเป็นปั๊มน้ำเงินกันบ้างนะครับ และนี่ก็คือปั๊มน้ำเงินนะ ปั๊มน้ำเงินสวยกว่าปั๊มแดงนะทุกคน อันนี้มันดู contrast ดีนะ และนี่ก็คือเวอร์ชั่นที่แบบว่าล้อมันจะออกสีน้ำเงินม่วงๆนะครับ ตัดกับปั๊มเบรกสีแดงเนาะ มันก็ดูลงตัวดีนะครับทุกคนฮะ เดี๋ยวเราลองเอาไปโดนแดดกันหน่อยนะตะดานเป็นไงครับทุกคน ล้อมันจะออกน้ำเงินม่วงๆนะ ตรงนี้ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูสีส้มอีกทีนะ และนี่ก็คือสีส้มนะครับ มันก็จะดูสดใสแล้วก็ดู contrast สุดๆ ซึ่งผมก็ชอบนะเนี่ย ลองดูเป็นสีฟ้าอ่อนบ้างครับ อันนี้ก็จะดูนวลๆนะครับทุกคน ก็สวยไปอีกแบบครับผม และนี่ก็คือเวอร์ชั่นล้อส้มปั๊มน้ำเงิน แล้วก็ลายสีส้ม แต่ว่ามันโดนแดดมันจะออกเหลืองเนาะทุกคนครับ คือสีตรงนี้กับสีล้อเนี่ยมันคือสีเดียวกันเลยนะที่ผมใช้ แต่จะสังเกตเห็นว่ามันดูต่างกันเนาะ อาจจะเป็นเพราะแดดนะครับ ซึ่งผมว่าทรงนี้แหละลงตัวแล้วนะครับทุกคนฮะ เป็นยังไงครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ เราก็มาดูความเร็วของเขาใน street drag กันหน่อยครับทุกคนใน 3 2 1 go เรียบร้อยครับ จบไปที่ 8.083 วิ ค่อนข้างเร็วนะครับ เป็นเวลาที่โคตรเร็วนะครับทุกคนฮะ มากันต่อที่ไฮเวย์นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูความเร็วสูงสุดของเขากันเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะสังเกตเห็นอัตราเร่งนะ เจ้าคันนี้มันมาเร็วมากๆนะครับ แล้วก็จะคุมยากนะครับ เร็วนิดนึงนี่อาจจะคว่ำได้เลยนะ ไปดูกัน และนั่นก็คือความเร็วสูงสุดของเขาครับทุกคนเมื่อกี้วิ่งไปถึง 511 เลยนะฮะ แล้วก็จบไฮเวย์ไปต่ำกว่า 1 นาทีนะครับ ที่เวลา 56.8 วิครับผม อันนี้แค่รอบเดียวนะทุกคน ถ้าเราวิ่ง 2 รอบ best lap มันจะดีกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะเหินขึ้นไฮเวย์ให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ คันนี้ทำได้สบายสบายเลยมาดูกันครับผมไป นั่นแหละครับ และผมจะเหินขึ้นด้านบนกันต่อไปกันครับโอ้โหเชิดจัดอยู่กันบนหุบเขาที่ค่อนข้างสูงครับ เดี๋ยวเราจะเหินลงไปข้างล่างกันฮะ แบบว่าสูงจัดครับตูม ล้อนี่เด้งจัดครับ มาดูการวิ่งข้ามคลองของเขากันหน่อยครับทุกคนว่าจะนิ่มนวลแค่ไหน อัดความเร็วมา 300 บวกอะครับผมบินไปแล้วครับ ก็ front flip กันเลยทีเดียวนะ เอาละครับทุกคนคันนี้จะพลาดการเหินข้ามท่าเรือไปได้อย่างไรนะครับ ไม่ได้ฮะ มันจะต้องเหินข้ามท่าเรือ แรงสักขนาดนี้โอ้โหโคตรแรงครับ 300 บวก โอเคฮะ ขึ้นสะพานครับ 400 บวก 400 บวกครับ อุ้ยเร็วจัดทุกคน แล้วก็บินครับดูดิ อย่างสูง เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูความเร็วเลยนะมัวแต่ชมวิว เรียกได้ว่าเป็นรถที่เหินสูงมากๆอ่ะ ก็ตอนนี้อยู่กันในแถวแรลลี่นะครับ แล้วก็หมู่บ้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะเหินอีกที่ให้ดูครับ นั่นก็คือตรงนี้ โอ้โห เข้าปั๊มแบบสวยจัดโคตรเท่เดี๋ยวผมจะทำโดนัทบูกาตี้300 พัทคันนี้ให้ดูนะครับทุกคนขับ4แต่ก็สามารถโดนัทได้นะฮะ ก็ต้องกดเบรกเป็นจังหวะกันหน่อยฮะ ดูครับปั่นวงกลม ก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะ ถ้าขับเคลื่อน2ล้อมันจะทำง่ายกว่านะครับสำหรับขับ4ก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับทุกคนสนามท้ายคลิปเป็นด่าน Mountain นะฮะ มาดูกันว่าบูกาตี้300 พัทกับโบรีดเนี่ยใครจะแดกกันนะ ไปดูกันครับ 3 2 1 go ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนไม่รู้ว่าโบลีดหายไปไหนนี่ฮะมาแล้วและ best lap เราอยู่ที่1นาที19วินะครับผมเวลาไม่ค่อยดีเนื่องจากว่ามีเสียหลักด้วยเนาะรถมันแรงอะครับทำไงได้เอาละครับทุกคนฮะผมรู้สึกว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถในดวงใจของผมคันหนึ่งเลยนะacceleration มันดีนะครับแล้วก็ top speed ก็สูงด้วยแล้วก็สวยด้วยนะราคาก็แพงด้วยนะอันนี้เป็นข้อดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้าใครชอบเจ้ารถคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะคลิปหน้าจะเป็นไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ